สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงศ์คนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมาดูต้นพริกสูงใหญ่นะครับอ่าสมบูรณ์มากครับใบเขียวต้นแข็งแรงเดี๋ยวมาพบกับทีมงานของเราและเจ้าของสวนครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บผมยุทธเชียงดาวเกษตรธรรมชาติครับ
ครับผมใหม่เชียงใหม่เกษตรอินทรีย์ครับ
ผมไก่จินดาวครับ
อ่าพี่ไก่พี่ไก่เชียงดาวนะครับเอ่อพี่ไก่ครับต้นพริก
ครับ
ที่เราเห็นสูงๆสวยๆอย่างนี้พันธุ์อะไรครับ
พันธุ์ไอ้พริกขี้หนูครับ
พริกขี้หนูเนาะ
อ่า
นะครับ สูงขนาดนี้เก็บผลผลิตไปสักรอบหรือยังเนี่ย
เก็บเป็นหนึ่งรอบแล้วครับ
เก็บไปหนึ่งรอบแล้ว
ครับ
นะครับทำไมมันสมบูรณ์ขนาดนี้ครับ
ใช้หัวทีครับ
ใช้โวที
ฮะ
อ้าวงั้นใครเป็นคนมาแนะนำเนี่ย
ยงยุทธครับ
นายุทธนายุทธมาแนะนำมาแนะนำอ่าตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผม
อ๋อตั้งแต่ทำพริกคราวที่แล้วแล้วก็เลยมาแนะนำว่าโฟทีเนี่ยมันทำให้ผลผลิตดีและลดต้นทุน
อ๋อ
เขาก็เลยเอาไปใช้กับพริกคราวที่แล้ว ที่เขาปลูกอยู่หนึ่งไร่หนึ่งงานครับ
อ๋อคราวที่แล้วหนึ่งไร่หนึ่งงานเอง
ใช่ครับ
เอาโฟทีมาฉีดพ่น
ใช่ครับ
นะครับผลผลิตเท่าไหร่ครับพี่ไก่ครับ
ไอ้ตันสี่ครับ
ตันสี่นี่คือต่อไร่ต่อครั้ง
ต่อครั้งครับ
ต่อครั้งไอไอไร่กว่าๆเนี่ยนะ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
โอ้ถือว่าได้เยอะไหมครับ
โอ้เยอะมาก
เยอะครับ
เยอะมาก
เยอะมากเลยเนาะโอ้โหนะครับแล้วก็พอมารุ่นนี้นะครับรุ่นนี้พี่ยุทธแนะนำยังไงครับ
ๆ ให้ฉีดตั้งแต่เริ่มเลยครับ
อืมมันถึงได้สูงสวยสมบูรณ์ขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ประทับใจไหมครับพี่ไก่
ประทับใจครับ
พี่ไก่ครับตั้งแต่ใช้กับพริกมาตั้งแต่รอบที่แล้วจนรอบนี้นะครับต้นทุนลดมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ ลดไปครึ่งหนึ่งครับ
ลดไปครึ่งหนึ่งเลย
ครับ
อ่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะๆเหมือนแต่ก่อน
ใช่
อ่านะครับอ่าพี่ใหม่อู้กำเมืองนิดนึงเห็นต้นพริกแล้วเป็นยังไงฮะ
รู้สึกประทับใจครับผม เนื่องจากว่าลำต้นนี่สมบูรณ์มากเลยครับ และที่สำคัญคือมีผลผลิตแซมเป็นระยะระยะ นี่คือหลักฐานครับว่าต้นเม็ดพริกนี้สมบูรณ์ขนาดไหนเนี่ยครับ เป็นหลักฐานชัดเจนครับ ประทับใจครับผม สุดยอดเลยครับ
อ่านะครับโอเคเลยยอดเยี่ยมครับอย่างนี้จะใช้ต่อไปไหมครับพี่ไก่
ใช่ครับ
อ่านะครับนายุทธมาดูแลบ่อยไหมครับ
โอ้ยมาสามวันทีครับ
ดู
เพราะอยู่ใกล้บ้าน
โอเคอ่ะเอาใจช่วยครับนะครับขอให้เกษตรกรที่ปลูกพริกนะครับมีผลลัพธ์ดีๆแบบพี่ไก่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามท่านครับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ